Tough Fix หนึ่งหกแปด เทปบิวทิลกันน้ำเคลือบฟอยล์ บ้านที่มีปัญหารอยรั่วบนหลังคา รอยแตกร้าวบนพื้นผิวปูนซีเมนต์ รอยรั่วซึมของท่อน้ำ รอยแตกร้าวของขอบประตูและหน้าต่าง แปะ แปะ แล้วก็แปะ Tough Fix หนึ่งหกแปด เทปบิวทิลกันน้ำเคลือบฟอยล์ ปิดผิวด้วยอลูมิเนียมฟอยล์แท้ ยึดติดเหนียวแน่นกับทุกสภาพผิว ผ่านการผลิตที่ทันสมัย และผ่านการทดสอบจากเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐาน Tough Fix หนึ่งหกแปด เทปบิวทิลกันน้ำเคลือบฟอยล์ ใช้ปิดรอยต่อรอยแตกร้าว รอยรั่วซึมของผนังบ้านและอาคาร ที่ต้องการซ่อมแซมได้อีกด้วยค่ะ ป้องกันน้ำรั่วซึม ระบบน้ำแบบท่อ สายยาง ที่ไม่มีแรงดันสูงจนเกินไปนะคะ สามารถติดแน่นทนนาน ทำความสะอาดพื้นผิววัสดุที่ต้องการซ่อมแซมให้แห้งสะอาด คำนวณปริมาณพื้นที่ที่ต้องการใช้งาน ตัดแบ่ง Tough Fix หนึ่งหกแปด ด้วยมีดหรือกรรไกร ลอกแผ่นกระดาษซิลิโคนด้านหลังออก ติด Tough Fix หนึ่งหกแปด ลงบนพื้นผิววัสดุได้เลยค่ะ กดและรีดให้แนบแน่นกับพื้นผิววัสดุ ไล่อากาศบนพื้นผิวออกให้หมดนะคะ กรณีที่ต้องการให้แผ่นต่อกัน ให้ติดซ้อนทับกันประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ